แต่ไม่มีเก้าอี้เยอะนะเราต้องนั่งพื้นกันบ้าง
อยู่คนเดียวเลยเหรอครับพี่
อยู่คนเดียวครับผมกินมัน นี่วันนี้วันสวยมากพี่ไม่ได้เก็บที่นอนเลยขึ้นได้
เฮ้ย
นี่เราเป็นง้อป่าเรียกเนื้อเรียกปลาได้มาลูกมา
เยอะ มามาหนูด้วยหนูด้วยเยอะมากเลยอ่ะปลาไม่ต้องหนูเพิ่งเห็นแค่สองสาม
เฮ้ย
ที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับพี่
ทั้งหมดนี่ ประมาณ4 ไร่อะนะแต่ว่าพี่กันไว้ทางนู้นอะประมาณ2 งานกว่า
เราไม่ได้เอาโดรนมา
กันไว้ทำอะไรครับพี่
ๆตอนนั้นว่าจะให้น้องมาสร้างบ้านตรงเลยนาขึ้นไปเมื่อก่อนตรงนั้นเป็นนาน่ะ พี่ทำนานิดๆนาประมาณงานทำไม่ไหวทำไป3 ครั้งเลยจะตาย
พี่ตาลอบรมรู้เป็นอะไรครับพี่
นี่พี่ไม่ได้อบรม
อ๋อไม่ได้อบรม
พี่เป็นลูกภารโรงไปเล่นที่โรงเรียน แล้วสบายใจเลือกชื่อนี้ ในหลวงบอกว่าความสบายใจเป็นของหายากคนเราเนี่ย ถ้าทำอะไรแล้วไม่มีความสบายใจ สิ่งนั้นก็จะทำ ไม่สำเร็จทำไม่ได้ผลทำไม่ได้ดีเพราะฉะนั้นความสบายใจเนี่ยจะต้องหาไว้แล้วก็รักษาไว้
แล้วพี่เคยไปอบรมที่ไหนบ้างไหมคะ
เออ ไม่แต่พี่นั่งฟังอาจารย์คุยกันบ่อย พี่รู้จักอาจารย์ปัญญาทีหลังอาจารย์ยักษ์
ค่ะ
พี่รู้จักมาบเอื้องก่อนพี่ เพื่อนสนิทพี่นุ้ยอ่ะรู้จักใช่ไหม
รู้จักค่ะพี่
ก็พี่แต่ก่อนนี้ แล้วพานุ้ยไปหาอาจารย์พานุ้ยไปหาอาจารย์ก็จะเห็นเขาคุยกันเขาทำงานกันฟังแล้วก็ชอบจังเลยทำไมคนพวกนี้เขากล้าหาญขนาดนี้วะ มันช็อกอะคือ เกือบ10 ปีแล้วมั้ง10 ปีได้8-9 ปี ที่เริ่มรู้จักอาจารย์ยักษ์อะตั้งแต่มาบเอื้องยังไม่ดังมากเท่าไหร่ หลังน้ำท่วมมาละ หลังน้ำท่วมเหตุการณ์นั้นแต่ ก็ไปฟังแล้วก็เห็นอาจารย์ปัญญาไปประชุม ที่มาบเอื้อง สภาผู้เฒ่าอ่ะ
ค่ะก็จะมีสภาผู้เฒ่า
สภาผู้เฒ่าไปประชุมกันพี่เห็นพี่ คนบริษัทเนาะเราไม่เคยเจออย่างเงี้ยปรากฏว่าเวลาเขาประชุมกันเขาประชุมกันแบบเฮ้ย คนนี้จะช่วยกันทำอะไรคนนี้บริษัทไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยเวลาประชุมบริษัทคนนี้ KPI คุณเป็นยังไงบ้างคุณเป็นยังไงบ้างคุณได้ไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้ทำไมมีปัญหาอันนี้ทำไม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 เนาะ แต่ เนี่ยสังคมนี้ทำให้เห็นความแตกต่างมากเลย พี่ ไปประชุมที่ ตรงวัดน่ะ ที่เป็นบ้านดินน่ะที่เป็น
อ่า
ตรงมาบเอื้องตรงข้ามกับมาบเอื้องอ่ะ
ใช่ อีกที่หนึ่งอ่ะ ใช่ที่ชิดเมือง
ที่ข้างหลังเป็นบึงอ่ะ นั่นแหละพี่เห็นพี่ตกใจมากเลยนะเหมือนกับว่าเป็นโดนเขย่าให้ตื่นทีนึงอะว่าเฮ้ย มึงผิดละ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งผิดละ ก็เลยเริ่มตามฟังอาจารย์ยักษ์ตรงๆพูดคุยกันตรงๆนอกจากประชุมนอกจากอะไรเงี้ย รู้สึกดี เสร็จแล้วพอดีพี่ตุ๊ก พี่ก็ไปยัดเยียดพี่ตุ๊กต่อ
อ๋อนี่พี่ตุ๊กมาที่หลังพี่เอ๋ครับ
พี่พาพี่ตุ๊กมา
เออ
พี่ไปยัดเยียดพี่ตุ๊กคราวนี้พี่ตุ๊กมีที่พี่ก็บอกว่าตอนนั้นอาจารย์ยักษ์ทำ อยากอาจารย์ยักษ์บอกว่าผมอยากได้หลุมขนมครกสัก100,000 หลุม แล้วก็เอ้ยทำไมคนมีตังค์พี่ตุ๊กก็มีตังค์นะ คนมีตังค์เยอะแยะเลยบางคนซื้อที่เก็บไว้ทำไมไม่ทำอะไรวะอย่าปล่อยที่ดินให้สูญเปล่านะ พอดี ก็ได้โอกาสก็พาพี่ตุ๊กไปหาอาจารย์ยักษ์ว่าอยากทำอะไรอาจารย์ยักษ์ก็ถามว่าอยู่ที่ไหนบอกอยู่นครนายกแกบอกไปหาอาจารย์ปัญญา อันนั้นแหละก็เลยได้มาหาอาจารย์ปัญญาอีกที
มันก็เลยเป็นเหตุให้พี่รู้จักศูนย์ภูมิรักษ์อะไรพี่
ใช่ครับ แล้วพอไปศูนย์ภูมิรักษ์พี่รู้สึกปิ๊งภูมิรักษ์มากกว่ามาบเอื้อง มาบเอื้องมันเหมือนประเทศน่ะมันเหมือน มันใหญ่อ่ะ มันแกรนมากอะมันใหญ่มากอะแต่พอมาที่ภูมิรักษ์มันจับต้องได้อะ มัน เล็กแล้วมันก็แน่นไปหมดแล้วมันก็จับต้องได้ว่าคนคนเนี้ยเขาปลูกแบบนี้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 แล้วเขาอยู่มาอย่างเงี้ยใช่ไหม เฮ้ย เริ่มแล้วคนนี้ไม่ใช่ เกษตรกรไม่ใช่อะไรด้วยนายแบงค์เว้ย แล้วพูดคุยกันมันเก็ตง่ายนะคืออาจารย์ก็คนเมืองเนาะแกก็เมตตามากนะไม่ได้ถือตัวว่าเป็น อาจารย์เลยนะแกเหมือนพ่อนะ
อ่ะแล้วพี่มากล่อม พี่ตุ๊กยังไงอะครับ
พี่ก็ไปเล่าให้ฟังเรื่อยเนี่ยแหละพี่ตุ๊กก็บูชาในหลวงอยู่แล้วรักในหลวงอยู่แล้วแล้วพี่รู้ตันมีโอกาสได้เจออาจารย์ยักษ์แล้วก็เล่าให้ฟังว่าอาจารย์ยักษ์ทำอะไรบ้างจาก ที่มาบเอื้องแบบนั้นจนกลายเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยก็เล่าเล่าไปเรื่อยๆเล่าไปเรื่อยๆเป็นปีเหมือนกัน
เล่าให้แกฟังอย่างนี้ฮะ
เป็นปีทุกมื้ออาหารเที่ยง อืม มันเหมือนกับว่ามันก็เหมือนกับว่าพี่ว่าบางอย่างมันก็อยู่กับเวลาบางอย่างก็อยู่กับจังหวะชีวิตเนาะบางทีเวลามันยังไม่ใช่ก็ยังไม่เกิด พี่ตุ๊กซื้อที่ดินเสร็จแล้วพี่ก็หาของพี่มั่งจริงๆพี่มีที่ที่สุพรรณแล้ว พี่ซื้อที่ที่สุพรรณตั้งแต่พอพี่รู้จักอาจารย์ยักษ์แล้วพี่ก็ไปซื้อ สวนสักไว้ที่สุพรรณ
ซื้อทั้งสวนเลยครับพี่
ก็เขาเป็นที่เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะที่เขาทำ สวนสักขายอ่ะ ปลูกสักขายเป็นไร่ๆอ่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ไหมพี่
ยังอยู่
กี่ไร่ครับพี่
มีตอนแรกมี2 ไร่แบ่งกับเพื่อนละตอนนี้เหลือไร่เดียว แบ่งกับพี่นุ้ยแหละ แล้วก็ พอตอนนั้นไปเพราะว่าไปรู้จักไอ้นกกก ไอ้นกกกไม่รู้จักมั้งพวกนี้ไม่รู้จัก มันพาเขาไปทำเพลินเข้าบ้านที่เอาคนกรุงเทพเข้าไปช่วย ชาวนาที่เขาเคยทำนาเคมีแล้วเขาเปลี่ยนมาทำนาอินทรีย์ ก็ไปสอนดำนาถึงบ้ามาทำนาเนี่ยเข้าใจไหม ก็นั่นไปย่ำกับเขาวันเดียวแหมดัดจริตคิดว่าเฮ้ยทำได้เว้ยอะไรเงี้ย แหม ไปทำนาแล้วก็ไปช่วยเขาเกี่ยวข้าวไปช่วยเขา อะไรนะโยน
นายน
นาโยนกล้าเหรอ
ข้าวใช่ข้าวนายน
นายโยน
มันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาฮิตกัน
ใช่
ดำนาข้าวนาย
ใช่
ได้ทั้งสองอันเลยนะทั้งแบบทั้ง
น
ทั้งดำ
ดำแล้วก็ทั้ง
ตาม
ทั้งโยน
โยน
เขาจะมีสอนว่า
ไม่ยากเว้ยไม่ยาก
ไม่ เออ
<laughs> ไม่ยากเว้ยลองแล้วไม่ยากแต่พออีกวันนึงเนี่ยจะเป็นไข้เพราะว่า
เอาเหมือนกันนายโย
ย่ำลงไปแล้วมันเป็นโคลนเนาะ
อ๋อ
เราคึดได้อยู่วันนึงแต่อีกวันนึงมาขาเนี่ยจะเดินแทบไม่ได้แล้วพี่ก็บ้าทำไปเล่นนาเนี่ยแหละ ไปเล่นกับชาวบ้านที่สุพรรณก็เลยซื้อที่ที่สุพรรณ
อืม
แต่พอได้ที่ที่สุพรรณเสร็จปั๊บมารู้จักอาจารย์ปัญญา แล้วเห็นที่พี่ตุ๊กตรงนี้แล้วพี่มาดูตรงนี้เขาบอกมีจะขายนะแต่ว่ามันเป็นที่ตาบอดนะ
มันสวยมาก
แล้วก็ใครๆก็ไม่เอาเพราะว่ามองจากถนนเข้ามามัน แต่พี่อ่ะเดินเข้ามาข้างในแล้วพี่มองออกไปพี่เห็นภูเขารอบพี่เลย
ใช่
พี่ก็เลยเอา พี่ตัดสินใจซื้อที่เนี่ยไม่ถึงเดือนเลยด้วย
อืม
พอได้ที่แค่นั้นแหละ จบเลย <laughs> ก็เลยได้มาสนิท พอมาอย่างนี้มันอยู่ใกล้อาจารย์นะก็เข้าไปหาเรื่อยๆก็เข้าไปหาเรื่อยๆนะ แต่ไม่สมัครเรียนไม่มีรุ่น
มีเหตุผลไหมพี่ว่าทำไมถึงไม่สมัครเรียนนะ
<laughs> ไม่ใช่คือ พี่เกรงใจคนอื่นเนี่ยนึกออกไหมคือบางทีเราอยู่ด้วย อาจารย์จะเรียกว่าอย่าดัดจริตสันโดษถ้าจะอยู่กับเครือข่ายก็ต้องเข้า
อ่า
เครือข่ายเข้าอะไรเงี้ยนะแต่บางทีเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเกรงใจถ้าเกิดว่าความเป็นรุ่นมันมีใช่ไหม ความเป็นรุ่นพอจะเป็นเฮไหนก็ไปเฮกันไปเฮไหนก็ไปเฮกันแต่บางทีเราไม่อ่ะ
อ๋อ
เข้าใจไหมบางทีเราไม่ได้อยากไปไม่ไปก็ไปไม่ไปก็ไม่ไป
เข้าใจอะ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมีความเป็นรุ่นมีความเป็นอะไรเงี้ยปั๊บเนี่ยเราจะต้องมี willing ที่จะต้องทำแล้วพี่ไม่พร้อมไม่สะดวกที่
อืม
จะทำแบบนั้น อาจารย์ยักษ์สอนทานมิลิตเนี่ย มันมีอะไรที่พี่เริ่มรู้สึก เอ๊ะแล้วก็อ๋อเยอะมากเลย พี่ไปเนี่ยตอนนั้นเขาอบรมทำน้ำยาล้างจานอะไรกันนะ แล้วก็อาจารย์ยักษ์บอก ลูกศิษย์ผมนี่อย่าให้เห็นซื้อไอ้พวกอย่างนี้ใช้นะ อะไรทำนองนี้นะ แล้วแกก็บอกให้มาอบรมแล้วพี่หัวเราะบอกโหก็ทำกันทีเป็นถังๆอาจารย์เขาตันอยู่บ้านเนี่ยขวดหนึ่งตันใช้ปีหนึ่งเลยค่ะอาจารย์ก็หัวเราะ คือจริงๆแกจะสอนว่าถ้าคุณใช้ไม่หมดคุณก็แจกเขาสิแต่พี่ไม่เคยมีความรู้สึกนี้ความคิดนี้ในหัวมาก่อนเลยเข้าใจไหม แต่เพิ่งมาเอ๊ะทีหลังมาอ๋อทีหลังเข้าใจไหม
อืม
หรือ ให้มะม่วงแล้วพี่บอกโอ้อาจารย์คะกินไม่หมดอะค่ะคุณเอาไปเถอะ คุณกินไม่หมดคุณก็ไปแจกจ่ายเอาไปแบ่งให้คนอื่นก็ได้คุณไม่รู้จักคำว่าให้ทาน คุณไม่รู้จัก แบ่งปันไงแล้วเราอยู่กรุงเทพแบบมันไม่มีอะที่อยู่ดีๆวันจะเดินไป ข้างบ้านเนี่ย ไม่ได้คุยกันอะ เช้ามาขับรถไปทำงานนะกลับขับรถกลับมาก็ค่ำละ
อืม
เข้าบ้านต่างคนต่างต่างคนต่างทำต่างคนต่างทำอย่างเงี้ยเราไม่มีอ่ะไม่คุ้นอ่ะว่ามันจะต้องทำยังไงนะ
อืม
เออ แล้วพี่มีครั้งหนึ่งพี่ก็เอาไปแบ่งข้างบ้าน แล้วอีกวันหนึ่งเขาก็เอาขนมมาให้พี่เอาอย่างอื่นมาให้พี่อ๋อ อ๋อเข้าใจละมันเป็นแบบนี้นี่เองเออแล้วมันมีอาจารย์ยักษ์สอนเก่งแล้วก็สอนแบบไม่พูดให้ทำนะบางทีแกใช้วิธีหัวเราะ พี่คงโง่มากอะตอนนั้นที่พี่บอกไม่เอาอาจารย์ไม่เอาตันซื้อขวดนึงแต่ก็อยู่ได้เป็นปีแล้วตัน มีความรู้สึกว่ามันจะทำไปทำไมวะ ให้มันยุ่งยากนะอยู่ดีๆต้องมานั่งเคี่ยว
อืม ใช่นั่งกลัวปวดแขน
เพื่อที่กูจะได้น้ำยาล้างจานนั้นที่คุณเดินไปปากซอยซื้อก็ได้ก็คือมันก็
ไม่กี่สิบ
<laughs> กลับต้องมาหาอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยมาเคี่ยวเลยมันกลายเป็นยุ่งยากเปล่าวะแล้วก็ทำมาทีนึงเยอะแยะเลยจะไปทำอะไรวะ แล้วก็ถ้าเอาไปแจกจ่ายเขาก็ไม่รู้อีกว่าเขาจะเชื่อเราหรือเปล่าหรือว่ามันจะมี นึกออกไหม
อ่า
คุณเอาน้ำยาล้างจานอะไรก็ไม่รู้ว่า มาให้เราเผลอรับมาด้วย
เขาเกรงใจ
รับความเกรงใจแล้วก็
น่าจะใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ซุกๆไว้อย่างเงี้ยเออก็มีความรู้สึกว่ามัน ไม่ใช่อ่ะแต่พอหลังๆมา มันเห็นบ่อยๆแล้วมันจะเข้าใจมันจะซึมเข้าไปเองเว้ยเออหลังๆมาเนี้ยชอบเลย
ใช่
เอาไปยัดเยียดให้ข้างบ้านบ่อย สนุกอ่ะ
ยิ่งให้ยิ่งได้
อืม
เหมือน
แล้วตอนมาใหม่ๆพออาจารย์มาดูครั้งหนึ่งตอนพี่ทำนาอาจารย์ มายืนดูตรงขอบคะนาเนี่ยพี่อยู่ข้างในนากับ แกมายืนดูเออเอาทำตั้งใจ
อืม
แกก็กลับ แล้วแกก็ให้น้าต่อยป้าบงให้แนนให้เค้ก มาช่วยเอากล้วยลงให้
ปลูกกล้วย
โอ้เยอะนะเนี่ย
พี่ตกใจเหมือนกันอารมณ์เดียวกันว่าเฮ้ยแล้วเราก็ลนลานว่า
อ่า ใช่
แล้วเราจะต้องตอบแทนเขายังไงวะ
ใช่ ใช่ใช่ไม่ติดอาการอย่างนี้เลย
เออคือ
ใช่
จะ
ถ้ายิ่งให้เงินอาจารย์ยิ่งแบบจะ
เออเออจันคง
ใช่
อ่า
ด่าแม่
ใช่
ด่าคนรับด้วย
เออ
เอออันนั้นอ๋อ
ลนเราก็จะรู้สึกว่าแล้วเรา จะตอบแทนเขายังไงวะแล้วมันจะกลายเป็นว่าถ้าเราตอบแทนเขาไปเราก็ยิ่งจะกลายเป็นทำตัวแปลกแยกนี่ไงทำให้พี่ไม่ค่อยอยากอบรม
อืม
คือเราไม่รู้ว่าเราจะวาง position ของเรายังไงนะ
อืม
แม้ก็เรานิสัยเสียอยู่ในสังคมแบบนี้มาตั้ง40 ปีอยู่ดีๆจะให้เราตื่นเช้าขึ้นมาเป็นคน อีกแบบหนึ่งเลยอย่างเงี้ยเหรอมันไม่ใช่มั้งมันก็จะดูดัดจริตไปถ้าจะทำอย่างนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆปรับไป แต่ดี อาจารย์ยักษ์สอนแบบเนี้ยอาจารย์ยักษ์สอนเยอะนะอาจารย์ยักษ์พาพี่ไปบ้านในหลวง
อืม
บ้านที่สร้าง บ้านตำหนักที่สร้างแล้วก็ไม่ได้เข้าไปอยู่สักทีใช่
อยู่ชลบุรีใช่ไหมคะอ่า
อ่า
ที่อยู่ในวัดน่ะ
ใช่สวย
อยู่ในวัด
อืมก็อยากไปเหมือนกัน
อาจารย์ยักษ์ก็เล่าให้ฟังว่า ในหลวงอยากบวชแต่ว่า
ๆใช่
จะบวชก็ต่อเมื่อทำงานเสร็จแล้วแล้วก็ทำงานทำงานเนี่ยทำงานไม่เคยเสร็จสักทีตำหนักเนี้ยก็เลย
อ๋อ
ล้าง
เป็นตำหนักร้าง
ดูร้องไห้อะเห็นแล้วร้องไห้อะเห็นแล้วน้ำตาไหลอ่ะ
อืม
ตอนนั้นในหลวงยังอยู่ด้วย
อ่า
จะพาไป
แต่โควิดมันก็น่าจะทำให้คนคิดได้เยอะ
จุดใช่สอง
ใช่
แล้วรอบสอง
ใช่
ปีนั้นก็ทำให้พี่คิดว่าอุ๊ยตายแล้วถ้าเกิดว่าเราตอนนั้นบริษัทพี่น้ำท่วมนะปิดโรงงาน
อืม
โชคดีพี่มีโรงงานอยู่สองที่อยุธยากับชลบุรีอยุธยาปิดเลย น้ำท่วมพังหมดเลย
ไปเที่ยวเนาะ
ไฮเทคอ่ะ ก็ย้ายไปอยู่ชลบุรีกัน โอ้โห บ้านตัวเองก็เข้าไม่ได้น้ำล้อมไม่หมด ต้องกระเตงมือสองข้างอุ้มแมวพาอพยพหนี
ลูกอะนะ
ลูก
เออ
ไม่ชอบอะไรกันเลย
ต้องไปเช่าคอนโดอยู่ชลบุรีแป๊บนึงอย่างเงี้ย ไม่ไหวอะ งานมันไม่แน่นอนจริงเซเว่นไม่มีของขายเนาะจำได้ไหม
อืมใช่ ใช่
ของเกลี้ยงเลยตกใจมากแล้วรู้สึกกลัวรู้สึกมองไปทางไหนก็มีแต่ความไม่แน่นอนไม่รู้สิมันห่อเหี่ยวมันกลัวแล้วก็มีความรู้สึกว่างานของเราไม่มั่นคงเลยจริงๆแล้ว จริงๆแล้วไม่ใช่เลยแล้วแต่มันยังไม่นึกไม่ออกว่ามีอะไรจะมาเจออาจารย์ยักษ์ไง เข้าใจไหมเหมือนมันเคว้งว่ะมัน
อืม คือตอนนั้นคิดแล้วแต่ว่ายังไม่เจออาจารย์ยักษ์อีกครับพี่
ใช่ตอนนั้นคิดแล้วแล้วก็เริ่มทำอะไรเริ่มปลูก เริ่มเห็ดมันง่ายอยู่กรุงเทพก็ได้มีตะกร้าอยู่ตะกร้าหนึ่งก็เอา ผ้าเช็ดตัวเนาะชุบน้ำแล้วก็ห่มแล้วก็เอาโต๊ะ แล้วก็ฉีดน้ำเอาฉีดน้ำเอาดีใจจะแย่เห็ด10 ก้อนออกมาอาทิตย์หนึ่งออกมากินไม่แทบไม่ทันเลย
ฮะ
สนุกนะแล้วเริ่มเฮ้ยแล้วก็ปลูกต้นทันตะวันอ่อนอะไรที่แบบ มันใช่เว้ยมัน7 วัน
เห็นแล้วเห็นต้นแล้ว
มันรอดแล้วในกำลังใจเล็กๆน้อยๆ7 วัน เสร็จแล้วพอนุ้ยพาไปนุ้ยบอกไปเป็นเพื่อนหน่อยไปพาไปนี่หน่อย ไปส่งหน่อยนุ้ยทำงานให้อาจารย์ยักษ์แล้วเล่าให้ฟังพี่เหรอเป็นยังไงวะไหนไปดูหน่อยซิอย่างเงี้ย อะไรอ๋อเหรอคุณอยู่นี่เหรออ๋อดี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  ก็เลยรู้จัก
พอไปวันแรกแล้ว
กินข้าว
รู้แค่กินข้าวอย่างเดียวเลย
กินข้าวแล้วก็ฟังเขาคุยงาน
แล้วก็ฟังเขาคุย
พี่ไม่คุยพี่คุยอ้าปากคุยปั๊บพี่โง่เลยโง่ทุกเรื่องเลยที่คุยกับอาจารย์เนี่ยทุกเรื่องเลยตั้งแต่ไอ้ น้ำยา ล้างจานมะม่วงนะ มีครั้งหนึ่ง อาจารย์ ตอนนั่งกินข้าวกันอยู่อาจารย์ก็พูดถึงไอ้นกกบนะว่า ไอ้นกกบมันคนเมืองมันไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยเอาผักบุ้งหรืออะไรวะแค่เอาผ้าชุบน้ำห่อไว้เนี่ย ก็รอดละ
อืม
ผักบุ้งก็จะมีรากเอาไว้ในนี้ละ แล้วมันไม่เชื่อ แล้วพี่ก็หัวเราะแล้วพี่ก็ถามอาจารย์ว่าแล้วตกลงมันจริงหรือเปล่าก็คือโง่ โง่พอๆกับไอ้นกกบโง่กว่าคืออาจารย์ก็มาเล่าให้เราฟังเพราะคิดว่าเราเข้าใจว่าเรารู้แล้ว <laughs> อาปากก็โง่อาปากก็โง่อยู่อาจารย์ เห็นว่ามาร่วม100 ต้นเลย
แล้ว เมื่อไหร่จะย้ายเข้าไปอยู่ที่นี่แบบถาวรนะพี่
อย่าเพิ่งรีบอาจารย์บอกว่าอย่ารีบ <laughs> เดี๋ยวพลาดแล้วมันเจ็บหนัก ของพี่ถ้ารอเกษียณจริงๆของพี่เนี่ยอีก 7-8 ปีอ่ะถ้ารอเกษียณบริษัทพี่55
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุก